ถึงจะพระเจ้าทำในพระคัมภีร์ ที่คริสตจักรรุ่นแรกนั้นก็คริสตจักรเจริญทุกวันทุกเวลา ใช่ไหมครับ ทำไมพวกเขาขยันทำงานทุกวัน และพระเจ้าทำงาน ทุกวันทำให้ผู้ที่ เชื่อพระเยซูนั้นทุกวัน เป็นอย่างนั้น ในประเทศเกาหลีก็รู้สึกเหมือนกับลักษณะเป็นอย่างนี้ในประเทศไทยช้าเพราะว่าพวกเราไม่ใช่ทำงานทุกวัน <laughs> ไม่ใช่ทำงานทุกวัน อาทิตย์ละครั้งพระเจ้าช่วยอาทิตย์ละครั้ง พวกเราทำงานอาทิตย์ละ หกวันก็พระเจ้าช่วยหกวัน เพราะว่างานของพระเจ้า ทำให้พวกเราทำงานพระเจ้านั้นนั่งอยู่เฉยๆเออดีเลย <laughs> พระเจ้าไม่รู้จักเหนื่อยหรอก พระเจ้าน่าจะ ที่ให้พระเจ้าทำงานพวกเราต้องขยันทำงาน ถ้าอย่างนั้นพวกเรารู้สึกเกิดผลดีมันดีกว่านั้นมากเลยครับขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดา ขอพระคุณ สำหรับการรับใช้พระเจ้าทุกคน ที่เรา สัตย์ซื่อและขยันทำ พระเจ้าก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆสนับสนุนเพื่อให้เป็นไปได้เสมออยู่ ขอพระคุณที่พระองค์ทรงนำชีวิตของผมรับใช้พระเจ้าในประเทศไทย และเวลานี้จะ เกือบจะจบ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้พวกเรา ปิดงานในประเทศไทยของผม ให้ ถวายเกียรติแด่พระองค์ต่อไป และเวลาเดียวกันพวกเรา เหมือนกับพระเจ้าทรงใช้ และให้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าจริงๆและให้ทุกเวลาเรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกันกับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานกับพวกเราต่อไปขอขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ก็ <coughs> ขอบคุณท่านศาสนาจารย์ชนะนะครับที่ท่านใช้เวลาถึง สี่สิบห้า ปีของท่านนะครับอยู่ในประเทศไทยท่านก็ได้สร้างผลงานรับใช้พระเจ้าสร้างคริสตจักรและก็ผู้รับใช้พระเจ้ามากมาย ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความเข้มแข็งในการพระเจ้าต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับอาจารย์มาอยู่กับเราก็ให้ความรู้ในการสร้างคริสตจักรสร้างผู้รับใช้กับเรานะครับก็ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณอาจารย์ชนะอีกครั้งนึงขอให้ตบมือให้อาจารย์ครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบ จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตนและด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า แล้วยุ้งของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดมและบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่น ก็สำหรับผู้ที่มีใจที่จะถวายทรัพย์เพื่อกิจการของคริสตจักรนะครับก็ถวายได้ที่ตู้ถวายนะครับ ก็อยากเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับเราจะถวายเพลงบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ
Oh, thank you. Thank you.
ข้าไม่รู้ว่าเหตุไรพระจะแสดงพระคุณพระลา เหตุไรที่พระเยซูยอมใจล้างใจข้าให้สะอาด แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไรเมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้าเห็นบ้างอย่างไร หรือเมื่ออ่านคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ว่าเมื่อได้เสด็จมาเวลาเช้าสายบ่ายเย็น หรือข้าต้องถึงความมรณะ หรือกายของในเวหา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา และสรรเสริญมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้น
ขอให้ความรักของพระเจ้าพระบิดา ความเมตตาของพระเยซู พระบุตร และความสนิทสนมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ผู้ช่วยของเราสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายสุดๆไปเป็นนิจ เอเมน
พระเจ้าเป็นความรัก